สวัสดีครับ วันนี้เช้านี้ที่เบตงนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตี 5:45นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยตัวระยะ 50 โลครับกันที่เบตงงาน Amazing Trail นะครับ ก็ตอนนี้อากาศที่เบตงก็ โอเคนะครับ น่าจะประมาณ 26 องศาน่าจะได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่จุดสตาร์ทกันนะครับ
5 minutes go let's go together กองเชียร์ทั้งสองเส้นทางซ้ายขวานะครับ ไปทางเวทีเรายังมีอยู่เดี๋ยวเรายัง
สุดยอด โอ้โห
มามามามีเหลือไหมมีเหลือนักกีฬาอีกไหมครับ
สุดยอดเลยครับ
เราจะ อย่าลืมนะเรามีกองเชียร์นะเรามีกองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์ปรบมือต้อนรับนักแข่งเลยปรบมือได้แล้ว
อีลิทโปคารีนะครับ
2 นาทีครับ2 นาทีกองเชียร์อย่าออกกองเชียร์อย่าออกไปกันต่อปรบมือกันต่อ กองเชียร์50 กิโลเมตรนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลย
2 นาทีนะครับผมจะปล่อยตัวแล้วนะครับ
Okay, so let's hear.
Up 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 come on you can do it let's go let's go let's go
5 seconds.
Up.
โอเคครับผมจะปล่อยตัวเบตงระยะ 50 กิโลแล้วนะครับ ว่าไงครับผม
ไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โห
นี่หันมองกล้องเลยหันมองกล้องเลยเร็วหันมาเลยเร็วหันมาเลยเร็ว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  หันมาเลยเร็วหันมาเลยเร็ว
นี่คือ คำซ้อมวิ่งมากี่เดือนครับเนี่ย
จริงๆผมก็อยากจะแสดงความสามารถ
อย่ากระตุกอย่ากระตุกเวลาพูดอย่ากระตุก
มันกินอิ่มครับ
อ๋อ
มันอิ่มความสุขครับมันก็เลยกระตุกครับ
พูดต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเล่าไปเรื่อย ว่าไงครับ Morning Run
ก็ง่ายๆครับ morning run
ตอนนี้เรามาระยะเท่าไหร่แล้วครับ
จริงๆ อะไรนะครับ
ตอนนี้กี่ร้อยเมตรแล้วครับ
700 เมตรครับเฮีย700 เมตรเลยเหรอ
ทำไมตามึงลอยเลย
เฮียเหนื่อยจังวะ
ตอนนี้นะครับเราผ่านมาประมาณ เกือบกิโลนะครับก็ออกจากจุดสตาร์ทมาก็จะเป็นถนน อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านมาประมาณ 1.5 กิโลนะครับผมก็ยังเป็นถนนอยู่นะครับก็ยังตรงมาเรื่อยๆ มาประมาณ2 โลนะครับก็จะเลี้ยวซ้าย ตอนนี้นะครับผ่านมาประมาณ2 โลครึ่งนะครับก็ยังอยู่ใน เขาเรียกถนนอยู่นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:30 นะครับ ที่เบตงอากาศก็ยังดีอยู่นะครับยัง น่าจะประมาณ26 27 องศาน่าจะได้นะครับก็ cut off ไม่ cut off แรก เราจะไปที่ A1 นะครับ A1 ประมาณ9 กิโลนะครับก็คำนวณไว้ประมาณ ชั่วโมง50 นาทีนะครับตอนนี้เราผ่านมาประมาณ2 โลครึ่งก็ประมาณ24 นาทีนะครับ เราเข้าสู่ชุมชนจาระกางานะครับก็นู้นเป็นทะเลหมอกนะครับ เรามากับ นี่จ็อกกิ้งแล้วนะครับผม เริ่ม warm up
เดี๋ยวเห็นน้องๆก็ทำเวลากันอยู่ครับ
ทำเวลาเสีย
เหี้ย
<laughs> อากาศเบตงยามเช้านะครับผม ตอนนี้อากาศก็ ยังโอเคอยู่นะครับ ครับ ผ่านมาประมาณ3 โล 3นะครับเราก็ถึงทางแยกที่จะขึ้น ทะเลหมอกนะครับอยู่ประมาณ 2.5 กิโล ครับ จะเป็นทางอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ ทุกระยะนะครับก็จะผ่านมาตรงนี้หมดเลย10 20 50 100 แล้วก็140นะครับ ตอนนี้นะครับกิโลที่ 3.8 นะครับแล้วก็เริ่มเข้าทาง ระยะทางธรรมชาตินะครับที่เป็นดินแล้วนะครับหลังจากเดินวิ่งถนนมาประมาณ 3.8 กิโลนะครับตอนนี้ก็ เริ่มเข้าป่าแล้วนะครับ ก็เวลาตอนนี้ประมาณ 6:38 นะครับที่เบตง 50 กิโลครับตอนนี้อากาศยังดีอยู่นะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับก็ CP หน้าประมาณ 9 กิโลก็เหลือประมาณ 5.2 กิโลนะครับจะถึง CP หน้านะครับก็ เราแผนไว้ประมาณชั่วโมง 50 นะครับตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 40 นาทีนะครับ ก็เหนื่อยอยู่นะครับผ่านมา 5 กิโลนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้น ที่ไป จุดชมวิวนะครับก็จะเป็นทางนี้ ตอนนี้นะครับกิโลที่ 5ครับรถติดประมาณนี้ ไงครับ
สบายครับ ยุงหามครับ
ติดไกลไหมเนี่ย
ฮะ
มันก็โรลลิ่งไง
เราไม่ต้องรีบ
มันก็ดูอยู่25 โล
เดี๋ยวเราลงไป A2 แล้วก็ลื่น
A1 ก็เลิกแล้วมีของ A2
ทางลงไป A2 อ่ะ ลื่น ตรงนี้ยังขึ้นไหม
ที่ครับ โอ้ยร้อนเหลือเกิน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กิโลที่ 5.4 นะครับ ตรงจุดชมวิว ที่ 1,557 ฟุตนะครับ ที่เบตงนะครับก็ หมอกตึบเลย แต่โคตรร้อน ครับถึงประมาณข้างบนก็ จะเริ่มดาวฮิวลงแล้วนะครับ ประมาณกิโลที่ 5 นะครับ ก็จะอยู่ที่ความสูงนิดนึงนะครับ ก็จะมีหมอกเรื่อยๆอยู่ ครับตอนนี้ บอสบอนไซ อันนี้ลงยาวป่ะพี่เน็ต
เก็บคือไหลไม่ได้เลย ไม่เป็นไรถ่ายรูป เขาถ่ายอยู่ สั่งพบที่นั่นเป็นยังไง
โคตรเหนื่อย ตอนนี้กิโลที่ 5.7 เองนะครับ โอ้ ความชันประมาณให้ความสูงสะสม 260 กว่าๆนะครับ โคตรร้อนเลย โอ้ยสำลัก ผ่านประมาณ 6.5 กิโลมานะครับ ก็ จะเป็นทางดินเรียบประมาณนี้นะครับ ก็ยังวิ่งบนหมอกอยู่นะครับยังมีหมอก จางๆนะครับ อากาศก็ ไม่ได้เย็นมากนะครับ เอาอ้าวหน่อยๆเอาหมอกสวยๆนะครับ กิโลที่ 6.8 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 2มัน 9 กิโลใช่ไหมครับ ก็เหลือประมาณ2 กิโล 2นะครับจะได้ถึง CP ที่ A1 นะครับ ซึ่งน่าจะเกินเวลาที่ คำนวณเอาไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันชั่วโมง 45 ละเหลือ 5 นาทีเองนะครับ ไม่น่าจะตามแผนละนะครับ ก็อาจจะหลุดแผนไปประมาณแบบ 20 นาทีเลยนะครับ ก็ อาจต้องรีบอีกนะครับ ตอนนี้กิโลที่ 7.5 นะครับผม ก็เหลืออีกประมาณ โลครึ่งนะครับ จะถึงที่ A1 นะครับ A1 นี่ประมาณ 9 กิโล ตอนนี้เวลา 7:55 นะครับ ก็ยังมีหมอกอยู่ อากาศก็ โดยรวมมีเย็นๆนิดๆนะครับ แต่ว่าค่อนข้างอบอ้าว นะครับ แต่ยังมี ลมเย็นๆผ่านนิดหน่อยนะครับ โอ้ ตรงนี้อากาศดีมาก เรียกว่าโปร่งเลยครับ ตรงนี้อากาศดีดีแบบดีเลยครับ ค่อนข้างโปร่งนะครับตอนนี้ ให้ดู อยู่วิวข้างๆนะครับ นี่อากาศโปร่งโปร่งเลย นี่ครับเราก็เดินทางไปที่ A1 แล้วนะครับ ก็ ทุกระยะก็จะมาเส้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง25 50 100แล้วก็110นะครับ หลังจากหลุดกิโลที่8นะครับเราก็ขึ้นมาที่ถนนนะครับตรงนี้ กิโลที่8นะครับตอนนี้ประมาณ 8:03 น.นะครับก็ น่าจะ เลย buffer ไป เวลาพอสมควรเลยนะครับ ที่ plan เอาไว้ โอ้ เวลา8 โมงนะครับที่ถนน กิโลที่ 8.5 นะครับอากาศดีมีหมอกนะครับแล้วก็มีลมเย็น ดีเลยนะครับไม่คิดว่าภาคใต้จะมี อากาศเย็นอย่างนี้นะครับเย็นเหมือนเหนือเลยนะครับตรงนี้ นี่มีหมอก ให้ดูนะครับ ดีดีอากาศดีครับ ค่อย ยังชั่วหน่อยนะครับก็เดี๋ยว สายๆก็น่าจะโดนความร้อนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เสพบรรยากาศดีๆไปก่อนนะครับ ก็เบตงปีนี้มาปีแรกเลยนะครับลง50 โลนะครับเพราะว่าขับรถมาค่อนข้างโคตรไกลเลยครับ แต่ว่าก็สวยดีครับครั้งแรกที่มา นี่อากาศดี ครับ ประมาณ8 โล 7นะครับก็ จะเป็นดินตรงนี้นะครับเมื่อคืนฝนตกน่าจะเละนิดนึง สวัสดีครับ
ไม่ไกลแล้วครับ
โอ้ ดินเละๆนะครับสไลด์ลงมากันอย่างเดียวเลยนะครับ ประมาณกิโล ที่9นะครับผมก็พอดีฝนตกเมื่อคืนก็เละนะครับวันนี้ สวัสดีครับตอนนี้กิโลที่ 9.8 นะครับผม ยังหา CP ไม่เจอเลยนะครับหลังจากหลุดหุบ ที่เป็นเละๆมานะครับแล้วก็ เข้าเหมือนหมู่บ้านนิดนึงนะครับ CP น่าจะอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ต้องรีบเข้ารีบออกนะครับเพราะว่า เลยเวลา buffer มาเยอะแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับเราจะเข้าที่ A1 แล้วนะครับ ตอนนี้ A1 ก็ มัน10 โลนะครับผม เลยมา1 กิโล ไม่รู้ว่าเลยเพราะผมเดินไปถ่ายรูปหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้เวลา 8:30 นะครับ อากาศก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่เสียงเพลงครื้นเครงเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอลซุนโต้ครับเอลซุนโต้ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มุ่งหน้าไปที่ A2 กันต่อนะครับเราเวลา เราเกินมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณ 40 นาทีนะครับ เราต้องเอาเวลาที่เกินกลับมาให้ได้นะครับ ตอนนี้กิโลที่ <coughs> 11 นะครับ ตอนนี้ประมาณ 8:57 นะครับ ก็ ออกจาก A1 มา กำลังจะไป A2 นะครับผม A2 ประมาณ 13 กิโลนะครับ ก็ ทาง ก็ค่อยๆซึมไปเรื่อยๆนะเป็นเนิน ครับ กิโลที่ 12.9 นะครับ จะเป็น เลี้ยวมาขึ้นทาง ขึ้นชมทะเลหมอก Yes.
Action.
โอ้ ตอนนี้ 13.4 นะครับ โอ้โคตรเหนื่อยเลย ยากเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องเอาเรื่อง อ๋อ ฮ่า
มาเลยสวัสดีว่าไงนะ ไม่รู้
โอ้หมอกนั้นสวย
อ๋อ RunningStoryJack ที่รันนะ
ใช่ นี่ครับ
สุดๆครับ
วิ่งน้อยกูไม่เหนื่อยขนาดนี้เลย โอ้โหตะกี้ก็เสียวเหมือนกันนะ
ยังไม่โดนแดดเผา
เพราะผมเคยเป็น heat stroke ครับ
ได้นะ
ครับตอนนี้กิโลที่ 13.5 นะครับ ก็ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆความสูงสะสมของ CP นี้มัน 265 ประมาณ 3 โลนะครับ ก็ ชันอยู่ เรียกชันอยู่ชันมากนะครับ แล้วก็อากาศ ทั้งอบ นะครับ ให้ดูจากมุมสูง ตอนนี้กิโลที่ 13 นะครับ โอ้ โคตรเหนื่อยเลย ครับก็เอาจริง Betong 50 ก็ ไม่ง่ายนะครับ ถ้าไม่ได้ซ้อมมา ครับก็ จังหวะ uphill นี่ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ก็คือด้วย ภูมิศาสตร์ของใต้ก็ ความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ย จะหมดแรง วันนี้ก็เป็นเส้นทางกิโลที่ 13.7 นะครับ ของเบตง สุดเลย เร็วกว่านี้ก็เพชรเต่าแล้วครับ โอ้โคตรช้าเลยโคตรเหนื่อย ตอนนี้ 14 กิโลนะครับ ก็ CP นี้ประมาณ 13 โล เราผ่านมาแค่ 3.8 เฮีย เหลืออีก 9 โลกว่า ตาย โหเอาเรื่องเลย ครับแล้วก็ ยังไม่สุดนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นอีก HK 3 โล 8ความสูงสะสมประมาณ 370 เฟสเฟ่ โหเอาเรื่องเลย โคตรเหนื่อยเลย น่าจะสุดวะ คุณจะหมดแล้วเนี่ย
ฮะ ก็ปีนเขานี่เองยังไม่ได้ไปไหนค่ะ
โอเคนะครับที่นี่เบตงสุดใต้ของสยามนะครับ อากาศก็ ดีครับ อบดีครับ แต่มีหมอกนะครับเหมือนมีนกบินไม่รู้ว่า ฝนจะตกหรือเปล่านะครับอากาศ ใช้ได้อยู่ เฮ้ยมีหมอกนู้นครับสวยเลย ตอนนี้นะครับผมเราเดินทางมา 15.6 กิโลแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในป่าอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราดูหลักเขตประเทศไทยนะครับ ก็ถ้าข้ามไป ฝั่งตรงนู้นก็น่าจะเป็น มาเลเซียนะครับ ตอนนี้ 16.5 โคตรเหนื่อย โคตรเมื่อย โคตรยาก จะทันหรือเปล่าไม่รู้เลยครับ ตอนนี้ หน้าที่เดียวคือ ไปเรื่อยๆครับ นี่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กิโลที่ 17.8 นะครับ คิดว่า น่าจะไม่ทัน cut off นะครับ เพราะว่า มัน cut off ที่เที่ยงครึ่งนะครับ เขาปรับมาแต่ว่าเหลืออีกประมาณแบบ 5 โลกว่าเลยกับอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมง ซึ่ง ต้องวิ่ง sub one นะครับ ถึงจะทัน ซึ่งยังไงก็ ไม่น่าทันนะครับ ก็ น่าจะจบอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนิดๆนะครับ แต่ว่าด้วย พื้นผิวนะครับของเบตงนี่ ของจริงยากมาก ยากกว่าอินทนนท์ ยากกว่าเชียงใหม่เยอะเลยครับ เพราะว่ามันลื่นตลอดทางเลยเวลาขึ้นก็คือขึ้นแบบ ขึ้นสุด แล้วเวลาลงนี่คือเป็นดินเละๆครับ มันวิ่งไม่ได้ยืนยังไม่ได้เลยครับ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างเสียเวลานะครับ ก็คิดว่าน่าจะจบอยู่ที่แค่ 20กว่าโลนะครับ น่าจะไม่ทัน cut off แรกนะครับ โอ้โห เละได้โล่เลยครับผม วิ่งยังไงก่อน แค่ยืนยังลื่นเลยครับ นี่ถ้าลงไปนี่แพลดแน่นอนครับ ดู เป็นอย่างนี้มาตลอดทางเลยครับ เละมาก ถึงมากที่สุด ตอนนี้ 21 กิโลนะครับผม ก็ น่าจะไม่ทัน cut off แล้วนะครับ เพราะว่า cut off ประมาณเที่ยง 30 นะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะเดินเล่นละนะครับ ก็จะจบอยู่ที่ 23 กิโลนะครับ ไม่ทัน cut off ที่ A2 ครับก็ถึงไปต่อก็ ไม่รู้จะมีแรงเปล่า ขาลอยมาแล้วตอนนี้ครับ เหมือนมันลื่นมากแล้วมันเกร็งอย่างเดียวเลยครับ หมดแรง